คุณผู้ชมคะเมื่อพระภิกษุมรณภาพหรือสละสมณเพศ ทรัพย์สินที่ได้ในขณะครองเพศบรรพชิตจะตกเป็นของใคร ติดตามคำอธิบายตามหลักกฎหมายและข้อเท็จจริง ในตอนทรัพย์ของสงฆ์ตกเป็นของใครกับ3นาทีกับอัยการแผ่นดินวันนี้ค่ะ
วัดคือศูนย์รวมจิตใจของพุทธศาสนิกชน ผู้คนมากมายร่วมแรงร่วมใจบริจาคทรัพย์สิ่งของเพื่อบำรุงพระพุทธศาสนา หลายครั้งเมื่อพระภิกษุมรณภาพ บุตรหลานหรือญาติใกล้ชิด กลับอ้างสิทธิ์ในทรัพย์สินของพระภิกษุ จึงกลายเป็นข้อพิพาทที่ต้องใช้กฎหมายเข้ามาชี้ขาด3 นาทีกับอัยการแผ่นดินจะพาทุกท่านไปทำความเข้าใจ ว่าแท้จริงแล้ว ทรัพย์ของสงฆ์ตกเป็นของใคร ใครคือเจ้าของตามกฎหมายกันแน่
ในทางกฎหมายนะครับก็ไม่มีบทบัญญัติห้ามนะครับไม่ให้พระภิกษุเนี่ยนะครับถือครองทรัพย์สินนะครับซึ่งตามสภาพความเป็นจริงในปัจจุบันเนี่ยนะครับก็มีพระภิกษุหลายๆรูปนะครับที่อาจจะมีญาติโยมหรือว่าลูกศิษย์ที่มีความศรัทธานะครับ มอบสิ่งของหรือว่าถวายสิ่งของเป็นการทำบุญหรือว่าการ จะยกให้โดยความศรัทธาโดยเสน่หานะครับซึ่งอาจจะมีทั้งที่เป็นสังหาริมทรัพย์เช่นอาจจะเป็นรถยนต์นะครับรถจักรยานยนต์หรือว่าเป็นสิ่งของต่างๆนะครับหรือแม้กระทั่งเป็นอสังหาริมทรัพย์นะครับอาจจะเป็นที่ดินหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของเอกสารสิทธิ์ในทางที่ดินต่างๆเนี่ยนะครับในส่วนของมรดกของพระภิกษุนะครับ บางกรณีนะครับพระภิกษุเนี่ยอาจมาอุปสมบทภายหลังจากที่ได้มีครอบครัวแล้วนะครับมีภรรยามีลูกแล้วนะครับหลังจากที่ท่านได้มรณภาพลงนะครับ ในส่วนของทรัพย์สินที่จะตกได้แก่ทายาทตามกฎหมายนะครับก็คือทรัพย์สินที่ต้องมีอยู่ก่อนที่ท่านจะ บวชนะครับหรือว่าทรัพย์สินที่มีอยู่ก่อนที่จะอุปสมบทนะครับ ถ้าเป็นทรัพย์สินที่มีอยู่ก่อนอุปสมบทเนี่ยนะครับ หลังจากที่ท่านมรณภาพไปเนี่ยทรัพย์สินดังกล่าวจะตกได้แก่ทายาทโดยชอบธรรมตามกฎหมายมรดกครับในส่วนของ พระภิกษุสงฆ์นะครับก็คือพระภิกษุสงฆ์เนี่ยท่านดำรงสมณเพศอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ตามหลักของพระธรรมวินัยเนี่ยอาจจะมีการห้ามหรือว่า มีการ เตือนไม่ให้พระภิกษุนะครับถือครองทรัพย์สินก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าในทางกฎหมายเนี่ยเป็นสิทธิโดยชอบธรรมนะครับที่ท่านจะมีทรัพย์สินแล้วก็สามารถจะจัดการทรัพย์สินที่เป็นทรัพย์สินส่วนตัวนะครับไม่เกี่ยวกับทรัพย์สินของวัดนะครับ โอนให้ใครก็ได้หรือว่าจะทำพินัยกรรมยกให้ใครก็ได้นะครับซึ่งในประเด็นตรงนี้ ถ้าเกิดว่ามีปัญหาในทางกฎหมายเกิดขึ้นว่าใครจะเป็นผู้มีสิทธิ์รับมรดกของพระภิกษุหลังจากที่ท่านได้มรณภาพไปแล้วเนี่ยก็อยากจะแนะนำว่าพยายามที่ปรึกษาหาทางปรึกษาทางกฎหมายกับผู้รู้นะครับหรือว่าจะมาปรึกษาที่สำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายและการบังคับคดีประจำจังหวัดทุกจังหวัดก็ได้ครับ ก็คิดว่าน่าจะได้รับความแนะนำที่เป็นประโยชน์ครับ